ก็ดูค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ
大
ดูค่ะ
べ。
อ่าใหญ่
早い。
จ้า
お口早い。
ไอ้นั่นไมันใหญ่เกินไปมันเข้าไม่ได้ คนเข้าปากไม่ได้
して。
อืมใกล้ๆกัดดิลูก โอกี้เนี่ย โอกี้เดี๋ยวจ้ะ
こちっちゃこ
อืมเออเนี่ยลูกใหญ่ลูกมันลูกแฝดนะทุกคนเนาะแต่มันไม่ได้แฝดมันใหญ่
あ、まず。
แต่อร่อยอร่อยนะกรอบหวานมากเลย มันอันนี้ไหมคะทุกคนมันสดไหมคะ นี่แม่กินไปหลายลูกมา กรอบหวานมากเลยค่ะทุกคนคันมันคันมันแบบไปกินอยู่อยู่สวนมันแม่กินหน่อยมามา
これちっちゃい。これちっ
ตัวได้
いいよ。
ทำไปกินอยู่สวนมันก็มีแซ่บนะทุกคนนะ กรอบหวานด้วย เอามา กัน อืม อืมอร่อยไหม เอา
酸っぱい。
<laughs> ซุปไปมันก็ซุปไปเอาไม่มันก็หวานหวานสักหน่อยเปรี้ยวๆ
甘い酸っぱい。
อืม ไม่ค่อยเปรี้ยวหลายแต่ว่ามันหวานมากกว่าค่ะ
ああ、ママ。
เอาไม่นะ เอา อืม
ママ、甘いよ、これじゃ。早いの。
เออมาหายายแม่กินเร็วแถวตันเกียง
早い。
เฮ้ยแม่กินหายายมาจังทำไปเตะหายายเตะมาจังมาจังมาเตะกันมาเลยกันมาเลยมาจังกินก่อนนะคะทุกคนจ้า ชิ้นอิจิโกะลูกใหญ่ๆค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยให้ป๊าป๊ากิน ไงเดี๋ยวโจ๊ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย